RWS นะครับ rajadamnern World Series. This is Muay Thai. This is Rajadamnern.
Is Muay Thai, and this is Rajadamnern!
สวัสดีครับ เวทีอันทรงเกียรตินี้นะครับ RWS หรือว่าเวทีมวยไทยราชดำเนินนะครับ ก็คือผมเอาบรรยากาศของสนามมวยเวทีราชดำเนินมาฝากนะครับ หลังจากที่มีมวยแมตช์สำคัญนะครับคือคู่ชกที่สำคัญก็คือพี่บัวขาวกับโคตะมิอุระนะครับ จะมาชกกัน ก็คือผมเคยไปเวทีนี้มาแล้วเมื่อประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนที่งานชกจริงของโคตะกับพี่บัวขาวจะเริ่มขึ้น เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าถ้าเข้าไปอยู่ในงาน เข้าไปอยู่ในสถานที่จริง เข้าไปดูมวยจริงในเหตุการณ์จริงนะครับ บรรยากาศจะสนุกขนาดไหน ลองไปดูกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะ feel โคตรได้ครับผมบอกเลย
Action! We go to the judges' scorecard. All three judges have
เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับว่า ดังที่สุดฮอตที่สุดที่กำลังมาเมืองไทยอยู่ตอนนี้คือใคร อ่าฮ่าฮ่าฮ่าติ๊กตอกติ๊กตอกผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับผมก็คือหนุ่มนักมวยสุดฮอตโคตะมิอุระอ่าฮ่าฮ่าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ หนุ่มญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับ หนุ่มโคตะมิอุระ นักมวยสุดหล่อของญี่ปุ่นนะ แล้วก็เป็นคู่ชกที่สำคัญกับพี่บัวขาวในวันเขาเรียกวันแดงเดือดก็ไม่ใช่นะศึก rajadamnernworldseries จัดขึ้นที่สนามมวยราชดำเนิน ที่จะต่อยกับพี่บัวขาววันที่ 19 สิงหา 2565 นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครเลื่อนมาฟังคลิปนี้แล้วมันช้าไปแล้วหรือมันเลทไปแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะเอาประวัติหนุ่มหล่อคนนี้หรือว่าโคตะคนเนี้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาเป็นใครหรือว่าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเปิดวาร์ปครับผมหนุ่มนักกีฬานักมวยที่โด่งดังคนนี้นะครับ เพียงชั่วข้ามคืนนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้เห็นหน้าของเขาลอง search ดูเลยครับ หนุ่มโคตะมิอุระ หนุ่มหล่อจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำให้สาวๆถึงกับกรี๊ดสนั่นจอกันเลยทีเดียวนะสำหรับชื่อเสียงอันโด่งดังของเขาในวงการกีฬามวย เอ๊ะ แต่มันไม่ใช่แค่กีฬามวยอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักชกที่ไม่ธรรมดา เนื่องจากว่าครอบครัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นนักกีฬาที่โด่งดัง ครอบครัวของเขาก็คือคุณพ่อของเขานั่นเองนะครับผม คุณพ่อของเขาเนี่ยมีประวัติเป็นนักฟุตบอลชื่อดัง ส่วนคุณแม่ของเขาเนี่ยก็เป็นนักแสดงและก็เป็นนางแบบสาวที่มากความสามารถ ส่วนพี่ชายเนี่ยก็ยังเป็นนักแสดงหนุ่มหล่ออีกนะครับผมไม่อธิบายแล้วกันว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง แต่แค่รู้ว่าดีกรีของนักมวยหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นครอบครัวที่มีกระแสที่เขาเรียกว่าโด่งดังและเป็นที่น่าจับตาของคนญี่ปุ่นมากๆ รวมถึงคนทั่วโลกด้วยนะครับผม หนุ่มโคตะมิอุระเนี่ยเขาสนใจด้านกีฬาการต่อสู้ตั้งแต่อยู่ชั้นม.ต้นแล้วนะ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อของเขาที่ชอบการดูมวยมากๆ แต่จริงๆแล้วพ่อก็ เป็นนักฟุตบอลนะครับผม ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยหนุ่มโคตะเนี่ยเขาก็เคยไปเตะฟุตบอลเหมือนกันกับพ่อด้วยนะ พอเรียนไปเรื่อยๆนะ เตะบอลไปด้วย พอเข้าชั้นประถมนะเขาก็เลยได้เรียนคลาสต่อยมวย 1 สัปดาห์ แล้วก็พอเข้าชั้นมัธยมปลายก็เข้าชมรมศิลปะป้องกันตัว จากนั้นเนี่ยก็ออกจากชมรมของฟุตบอลนะครับ จากอาการไส้เลื่อนนะ คนมันจะดังอีกฝั่งหนึ่งช่วยไม่ได้นะ พอหลังจากที่เขาเรียนจบมัธยมปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในสังกัดมวยเบรฟและฝึกซ้อมมาเรื่อยๆ ปีนี้นะคือปี 2022 คิดดูนะครับว่าแค่ปีเดียวเองนะ ความโด่งดังความฮอตของเขาเนี่ยมันมีเยอะมากเลย เพราะว่า คือนอกจากหน้าตาและรูปร่างที่จะขึ้นชกแล้วเนี่ยลีลาการขึ้นชกของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาซะด้วยนะ ทีนี้ วันนี้ในปี 2022 เนี่ยคือ 19 สิงหาคม เขาต้องมาแลกหมัดกับพี่บัวขาวของเราเนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นสิ่งที่ จะเรียกได้ว่าในวงการมวยเนี่ยติดตามผลงานเขาน่าดูเลยนะครับ เอาเป็นว่า ใครที่มาดูคลิปนี้ก่อนก็ฝากติดตามลุ้นพี่บัวขาวกับหนุ่มโคตะด้วย แต่ใครที่พลาดโอกาสที่จะดูนะ ผมว่าย้อนกลับไปสักนิดนึง ไปลองหา search ดูนะ ว่าศึกวันมวยเดือดของเขาเนี่ยกับพี่บัวขาวเนี่ยจะดุเดือดขนาดไหน แล้วความพิเศษของงาน RWS หรือว่าตัวเวทีของ RWS อันเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ คือเขาจัดขึ้นมาพิเศษ โดยมีการจัดการแข่งขันชกมวยเพียงแค่ 3 ยกเท่านั้น เพียงแค่ 3 ยก แล้วผมทราบมาว่านะ เดิมทีเวทีเนี้ย มันจะใหญ่ประมาณ7 คูณ 7เนี่ยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เขาหดขนาดของเวทีเหลือแค่ไซส์6คูณ 6ถ้าข้อมูลผมผิดเดี๋ยวผมขอโทษด้วยนะ แต่เท่าที่ผมทราบมา คือกติกาอันใหม่ของ RWS หรือ rajadamnernworldseries เนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทำให้นักมวยต้องออกหมัดกันตั้งแต่ในยกแรกๆเห็นป่ะมันดุเดือดนะมันดุเดือด ถ้าสำหรับใครที่ คิดว่ากีฬามวยอันเนี้ยน่าสนใจเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูในโปรแกรมนะครับซึ่งเขาจะมีการถ่ายทอดสด ทางช่อง Workpoint TV คือช่อง 23 ถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่จะย้อนหลังกลับไปดู คู่ต่อสู้ที่เกี่ยวกับมวยนะต่างๆในงานของ RWS นะชาติไม่ใช่เฉพาะคู่ของพี่บัวขาวและโคตะนะยังมีคู่อื่นยาวไปจนถึงสิ้นปีและก็ยังมีคู่มวยที่น่าสนใจมาให้เราดูอีกเยอะนะครับซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube เลยครับผม search ไปเลย RWS หรือ rajadamnernworldseries อันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นทุกคู่เลยแล้วเวที rajadamnernworldseries นะ เป็นครั้งแรกด้วยที่มีนักมวยหญิงมาต่อยนะครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยวงการมวยเขาจะรู้กันดีนะว่าในวงการเนี่ยเวทีที่ผู้ชายชกเนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นเวทีเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะมี ความเชื่อที่ผู้หญิงขึ้นเวทีไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงมีรอบเดือนหรือว่าผู้หญิงมีความแบบจะทำให้ของเสื่อมอะไรอย่างนี้นะแต่เวทีนี้เป็นเวทีระดับโลกบอกเลย RWS เนี่ยเป็นเวทีระดับโลกนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆวันศุกร์ยาวไปตลอดจนถึงสิ้นปี 2022 นี่เลยนะก็จะมีคู่มวยที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ผมว่านะ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆฟังอยู่ ใครที่ฟังคลิปจบแล้วกลับไปย้อนดูมวยคู่อื่นๆที่โคตรมันได้นะครับคู่ที่สำคัญที่ผมพูดถึงไปก็คือบัวขาวกับ โคตะมิอุระเนี่ยก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปดูได้ว่า ฝีไม้ลายมือในการปะทะกันเนี่ยพี่บัวขาวก็ไม่ธรรมดานะครับแชมป์โลกนะครับผมนะแชมป์โลกไทยไฟท์นะต้องมาเจอกับ หนุ่มหล่อมิอุระสุดยอดนักมวยที่หน้าตาโคตรดีนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าโคตะเนี่ย ยังเป็นดาวรุ่งที่อายุแค่20แต่พี่บัวขาวเนี่ย ไม่บอกอายุดีกว่าให้ทุกคนไปดูเองนะ